สวัสดีครับ FC ทุกคนทุกท่านครับ ได้เวลาครับไปเก็บเตากระทะแดดขึ้นแล้วครับนี่ครับ ท้องฟ้าเปิดแล้วครับฝนตกตั้งแต่ตี 5โอ้ ตอนแรกนึกก็ทำอะไรไม่ได้แล้วครับ ไปกันเลยฮะออกเก็บเตากระทะครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกท่านนะครับวันนี้วันหยุดวันอาทิตย์ นะ ปู่ปาริจิตก็ไปถึงจำปาดงเรียบร้อย ไม่มีอะไรเสียหายมากลุ้นทั้งคืนเลยครับ จน4 ทุ่มกว่า ปลอดภัย ทั้ง5 คัน โอ้ดูแล้วขนลุกครับ ลุ้นตั้งแต่อยู่ กกอก ถึงจุดหมาย จำปาดง ลุ้นแล้วลุ้นอีกครับ อุปสรรคมากมาย ทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดีครับ ทุกคน ช่วยกัน โอ้เห็นแล้วปลื้มครับ ดูแล้วเห็นแล้วปลื้ม แอดชัยนี่โหวิ่งเกือบทุกคัน นะทีมช่าง ทุกท่านนะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ เป็นห่วงทุกท่านนะครับ ช่วยกันอดหลับอดนอน นะช่างตั้มพอลลี่ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ นี่ฮะผมออกเก็บเตากระทะ เมื่อคืนฝนตกตอนตี 5เนี่ยฮะ ทำอะไรยังไม่แล้วออกเก็บเตากระทะก่อนครับ นะ ชมวิวกันไปเรื่อยๆนะฮะพระอาทิตย์ก็ สว่างท้องฟ้าเปิดหมดแล้วครับ ดีใจมากครับดูไปขนลุกไปครับ ทุกคันมีอุปสรรคทั้งนั้นนะฮะแต่ผ่านไปได้ดี มีช่วงหางครับที่สูงซะที่สุด ดูไปดูขนลุกไปครับ ปู่ปาริจิตก็ไปอยู่ที่ใหม่แล้ว ปกปักรักษา ลุงพลป้าแตน ทีมงานยูทูบเบอร์และชาวบ้าน ทุกท่านด้วยนะครับ ปู่ปาริจิต ก็มีโอกาสผมจะไป สักการะท่านนะครับ ว่าตอนนี้ยังไม่ค่อยมีตังค์ครับ ขายก็ไม่ค่อยดีอะไรอะไรก็แพงครับน้ำมันก็แพง หมูก็ขึ้น กะหล่ำปีผักบุ้งขึ้นหมดครับ เมื่อเช้าเจอกะหล่ำปี ถุงละ170ผักบุ้ง150ของแรงน้ำมัน ไปกลับ8 ริ้ว500หมดเลยครับไม่มีเหลือ แพงมากๆได้11 ลิตรกว่า500 E20 นะ ฝนตกก็น้ำเจิ่งไปหมดเลยครับ โอ้ย ชมวิวไปเรื่อยๆฮะ พระอาทิตย์แจ่มเลยฮะทิ่มตาเลยครับ เข้าไปชมช่องพรชัยหมูกระทะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ กระทืบช่องพรชัยหน่อยนะครับทุกท่าน FC ทุกท่านนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวทำอะไรแล้วนี่แล้วเดี๋ยวจะเข้าไปดู ปู่ปาริจิตต่อครับ เดี๋ยวว่างก่อนครับทำอะไรให้เรียบร้อยเสร็จนี่ เราจะเข้าไปดู ให้ทุกช่องครับดูให้ทุกคลิป กระโดดไปช่องโน้นกระโดดไปช่องนี้ นะ เมื่อเช้าฝนตกก็ลุ้นแล้วลุ้นอีก ท่วมไม่ท่วมตกเยอะไม่เยอะ ยังดีตกมาพอสมควร เพราะร่างกายก็ยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ครับ กลัวกระตุกเครื่องไม่ไหว นะฝาก FC ทุกท่านนะครับ เข้าไปชมเข้าไปดูกดไลค์กดแชร์ ให้ ช่องผมด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ พรชัยหมูกระทะนะครับ ตอนนี้ก็ขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็พอขายได้ จะถึงบ้านลูกค้าแล้วครับ ฝนตกขับเร็วไม่ได้ฮะถนนลื่น อีกมือถือโทรศัพท์ อีกมือบิดคันเร่ง บ้านลูกค้าแล้วครับ ครับ คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย